สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยหนึ่งทับเก้าทับหกห้าว่าซั่นนะจ้าจากแนวทางแอดแมงปอพารวยว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดกับแปดว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาหนึ่งเจ็ดแปด สี่เก้าเจ็ด สองเจ็ดหก เก้าสองสี่ว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็สิมีหนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เจ็ดหก สองสี่และสี่แปดจากแนวทางของแอดแมงป่อพารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามาบอกสองตัวบนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นหกเนาะจ้าห้าหกกับเก้าหกว่าสั่นขอให้รวยลอยช่างพันสั่งเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างแอดปูว่าสั่นแอดปูหายไปโดนเลขวิ่งแอดปูกับเขาดีเด้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วแอดปูเพิ่นบอกว่าให้สองออกสี่สองเนาะจ้างวดนี้แอดปูบอกว่าให้สี่ว่าสั่นสี่หยังพี่น้องก็เมนก็มาบอกแกไปสีน้ำแน่ว่าผู้ใดได้เลขล่างดีเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของแอดปูเนาะจ้าล่างแอดปูสี่ตัวเดียวแค้นๆว่าสั่นจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแอดหนึ่งศูนย์หนึ่งว่าสั่นร้อยเอ็ดบันเดียวกันก็แยกไปสีบ่นอจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าสี่เก้าเจ็ดเนาะจ้าสองตัวเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากันสี่เก้าว่าสั่นจากแนวทาง แอดหนึ่งศูนย์หนึ่งว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขไทยลุงนิ่นสูตรใหม่ว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่างวดแรกเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะลุงนิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ดสอง สองตัวเจ็ดสองว่าสั่นแล้วก็อีกสูตรหนึ่งว่าสั่นเน้นๆเจ็ดสี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าและแปดสี่จากแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ไปกับบนล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกองเนาะจ้า แอดกองงวดที่แล้วให้เข้าแปดสามเนาะค่ะเนาะของแท้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะงวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด และสองแปด สามตัวเพิ่นมีศูนย์เจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งแปด และห้าหนึ่งแปดมักแปดลักหน่วยคือกันกับยายไพรสีเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทางของแอดกล่องเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด็ดเณรน้อยว่าสั่นซื้อหวยละบ่โยมว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาแปดหกสี่ หกสี่เจ็ด สองตัวหกสี่ สี่เจ็ดและเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะจากแนวทางซื้อหวยละติโยมว่าสั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านว่าสั่นเนาะจ้าพิกัดล่างมีเจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด วิ่งล่างแล้วรวยหกกับเจ็ดว่าสั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอ็ดเพนพารวยว่าสั่นหนึ่งทับเก้าทับหกห้าเนาะจ้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งห้าเจ็ดสามตัวหนึ่งเจ็ดสองว่าสั่นจากแนวทางของแอดเพนพารวยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างอาจารย์คมว่าสั่นพี่น้องค่ะดับล่างอาจารย์คมงวดที่แล้วดับเจ็ดเอาอยู่ออกสี่สองเนาะจ้างวดนี้อาจารย์คมบอกว่าดับล่างสามเด้อพี่น้องว่าสั่นจ้าอาจารย์คมเพิ่นว่าเนาะกับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์คมดับล่างประหยัดงบกะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับตรงๆแอดบอลว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบ่มีเลขเด่นให้เนาะค่ะเนาะมีแต่เลขดับเนาะจ้าดับบนว่าสั่นเก้าหกศูนย์เก้า หนึ่งสอง สองห้า สามแปด สี่หนึ่ง ห้าสี่ หกเจ็ดและเจ็ดศูนย์ดับล่างกะหาหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดเก้า แปดแปด เก้าเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่กับสามสามว่าสั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางดับบนล่างตรงๆของแอดบอลว่าสั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำไทยงวดที่แล้วตำไทยเข่าแปดสามแล้วก็ห้าแปดสามตรงๆตัวเน้นเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้าสองตัวคือเก้าเจ็ดตัวได้เน้นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด แปดสี่และเก้าแปดเพิ่นบอกว่า ห้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดสี่และเจ็ดสี่เจ็ดสามพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเขียนไว้เพิ่นบอกว่าตำไทยงวดนี้เน้นๆเอ่อเม็ดเดียวเก้าเจ็ดพิจารณาเบิ่งเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางตำไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดยาโมออกศึกกับแนวทางของอาจารย์นี่มาจับมัดร่วมกันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วได้เจ็ดกับแปดเนาะจ้ะหลักสิบบนเนาะจ้ะสิบหน่วยบนเจ็ดกับแปดมาแจบมาแปดเนาะพี่น้องงวดนี้เจ็ดกับแปดชนกันที่เจ็ดกับแปดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางเจ็ดกับแปดละสั่นมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยข้างบนงวดนี้คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิลัดเนาะจ้ะบนตัวเดียวมาครบรางและก็สองตัวบนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอาบนตัวเดียวก่อนเนาะจ้าบนตัวเดียวงวดนี้สี่ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ามาครบล่างงวดที่แล้วสี่สองมาเนาะจ้ะงวดนี้สามสี่ห้าหกแปดหนึ่งมาครบล่างเนาะพี่น้องมาเบิงสองตัวบนเพิ่นจ้าพี่น้องจ้างวดหนึ่งกันยาเนาะจ้าเนาะงวดงวดที่แล้วเข้าแปดสามตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องสองตัวบนเนาะสั้นงวดนี้มีหกศูนย์ ชัดๆพอพี่น้องตัวหน่อยเนาะค่ะเนาะขยายสุดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าหกศูนย์หกสองหกสี่หกหกแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดหกศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หก สองศูนย์สองสองสองสี่และสองหกจากแนวทางสองตัวบนของแอดวิลัดเนาะค่ะเอ่อพิจารณาเป็นแนวทางใดเด่นบนตัวเดียวคือเพิ่นลงเองเนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สองตัวบนตรงโตดของแอดจิตชุดตัดเพิ่นเนาะจ้ะตัดมาให้เราเด้อชุดสรุปว่าสั้นมีหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดและสี่เก้าอันนี้สองตัวบนตรงๆ จากแนวทางของแอดจิตตัดมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคาดว่าหลักร้อยเลขขี่ว่าสันจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเฮียไก่บานเศรษฐีเนาะจ้าหลักร้อยก็สิมีหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าว่าสันจ้าพี่น้องเลขขี่ว่าแม่นเลขคู่เนาะพี่น้องหลักร้อยสิมาแบบนี้ว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเฮียไก่บ้านเศรษฐีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งล่างตัวเดียวของแอดรัชนกจ้าล่างตัวเดียวสูตรนี้ว่าสั่นสูตรที่แล้วได้สี่ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าล่างเพิ่นจะเฮ็ดเลขสูตรมาใหม่ตลอดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าสูตรนี้สูตรสี่ว่าสั่นงวดที่แล้วมาเบิ่งงวดนี้ให้ศูนย์ว่าสั่นจ้าล่างตัวเดียวแค้นๆว่าสั่น เลขแลนเนาะพี่น้องเนาะศูนย์ว่าสั่นจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะวิ่งล่างตัวเดียวคือศูนย์ของแอดรัชนกเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนดวงดีว่าสั้นสามตัวเน้นๆเก้าสองห้าเม็ดเดียวแขนแขนสามตัวบนตรงๆว่าสั้นเก้าสองห้าว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้ากาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางคนดวงดีหางเดียวเอาไปโหลดว่าสั้นจ้าเอาไปลองพิจารณาเบิ่งว่าสั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของทรัพย์สถิตว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่ง ยายไพศรีจะอ่านแต่ตัวเน้นให้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้มาตัวเน้นเพิ่นบอกว่าฟันสองบนว่าซั่น เน้นๆก็คือเจ็ดสองกับหกสองร่องเก้าสองว่าซั่นสามตัวเพิ่นก็สิมีหกเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง สี่เก้าสองและหกเก้าสองข้างล่างฟันเก้าว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นฟันเก้าเนาะจ้ะตัวเพิ่นก็บ่มีตัวเน้นเนาะจ้ะเพิ่นก็สิมีตัวเน้นๆก็เก้าห้า เก้าหก เก้าสองว่าซั่นตัวรองแปดห้า แปดหก แปดสอง แปดสี่ตัวกันเก้าสามกับ สี่เก้าจากแนวทางของทรัพย์สถิตว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นว่าเนาะเทพบ่แม่นเทพซาติ จิทาเลียว่าซั่นบ่แม่นทรัพย์สถิตพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวล่างของหนุ่มสกลมาแล้วเด้อสรุปให้แล้วห้าสอง ห้าหก หนึ่งสาม หนึ่งหก สี่หก เจ็ดสามและสองสองสรุปสองตัวล่างของหนุ่มสกลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนึ่ง หนึ่งในใจคุณของแอดอาร์ตเนาะจ้ะแอดอาร์ตหนึ่งในใจคุณแม่นงวดนี้บ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวยายไปซีเบิ่งก่อนเด้อแม่นอยู่จ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าบ่ค่ะพี่น้องคะให้สามแปดออกแปดสามเนาะจ้ะงวดนี้เลขวินเพิ่นมีแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าสองหกเจ็ดว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหก สองเจ็ดและหกเจ็ด หนึ่งกันยาว่าซั่นเลขหนึ่งในใจคุณบ่น้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างของอาจารย์ธนวัฒน์เนาะสั่นเนาะจ้ะอาจารย์ธนวัฒน์งวดที่แล้วให้ หนึ่งกับสองเนาะจ้ะมาสองข้างล่างเนาะค่ะเนาะเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ๊ะเพิ่นว่างวดนี้เด่นมากก็คือหนึ่งกับศูนย์มาได้ทั้งบนและทั้งล่างจากแนวทางเลขเด่นบนล่างของอาจารย์ธนวัฒน์ว่าซั่นเนาะค่ะอย่าไปซีเว้าไทยพร้อมพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้โตเดียวว่าซั่นอาจารย์ชาญชัยว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้วให้สองมาสี่สองเนาะจ้ะยังไงก็เจ็ดได้เสียวว่าซั่นจ้าพี่น้องงวดนี้เจ็ดมาแท้ๆเจ็ดอีหยังพี่น้องคันเจ็ดสองเต็มเอาเจ็ดเจ็ดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าอย่าไปสีว่าเนาะบ่แม่นของเพิ่นว่าแต่ว่าอย่าไปสีว่าเพราะเจ็ดสองตัวมันบ่มีหยังเนาะพี่น้องมันก็ต้องเป็นเจ็ดเจ็ดว่าซั่น ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางดับบนของแอดญาทิพย์เนาะจ้ะงวดนี้แอดญาทิพย์ดับบนสี่เนาะจ้ะงวดที่แล้วดับหกเอาอยู่เนาะจ้ะงวดนี้ดับสี่บนสี่มาแห้งแอดญาทิพย์ ดับเหมือนยายใบสีบอกว่าหกมาลางแห้งแต่ว่ายายใบสีดับหกลางว่าซั่นถ้าทายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะท้ายคลิปนี้ยายใบสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจะใดที่ยายไปซีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไปซีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า